สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในนัดที่ สี่ กันค่ะ คืนวันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันกัน แปด คู่ สอง คู่แรกลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะคะ ดอร์ทมุนด์พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ชัคตาร์โดเนตเปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนา ส่วนคู่ สาม นาฬิกาค่ะ ลาซิโอจะพบกับเฟเยนูร์ด เอฟ ซี ปอร์โตพบกับรอยัลอันต์เวิร์ป แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับยังบอยส์ เอซีมิลานพบกับปารีสแซงต์แชร์แมง แอตเลติโกมาดริดพบกับเซลติก และเซเวนาสเวสดาพบกับไลซิก ในขณะที่คืนวันพุธที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันกันทั้งหมด แปด คู่นะคะ สอง คู่แรกก็ลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้า นาทีค่ะ เรอัลโซเซดาดพบกับเบนฟิก้า นาโปลีพบกับเบอร์ลิน ส่วนคู่ สาม นาฬิกาแข่งขันกันทั้งหมด หก คู่นะคะ โคเปเฮเกนเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรดบูลซัลซ์บวกพบกับอินเตอร์มิลาน บาเยิร์นมิวนิกพบกาลาตาซาราย อาร์เซนอลเปิดบ้านพบเซบียา พี เอส วี ไอโฮเฟนพบกับลองส์ และเรอัลมาดริดจะพบกับบราก้า ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ